สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะวันนี้เราก็จะมากินเนื้อย่างค่ะ เงินสาวนุ่นดัมซิ่ง300นะคะ มีอะไรบ้าง มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มี โอ้ <laughs> แล้วมีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีเนื้อย่างครึ่งหนึ่งไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์แสดงวะ
เบคอน
เบคอน โอ้แม่ ขอประทานอภัย อุ้ยนุ่น นุ่นกินตับ
วันนี้แปลกไม่มีอาหารทะเล
หวาน
ตับยังไม่
ในกุ้ง
เออ ลืม
จะมา
อัดแข็งอยู่ว้าวอุ้ย
เยี่ย
ทำไมนุ่นกล้ากินวะ
อย่างอื่นไม่สุกกล้าเก็บ
ตับหวาน
มันสุกด้วย
ไม่ มันยังไม่สุกเลย
ถ้าไม่สุกมันก็เลือดสิเห็นเลือดไหม
ไม
นี่ไงเนี่ย
่
อุ้ยนี่มันบอก
กล้ามเป็นการ์ตูน
อยู่กับแม่
ไปเอามาในตู้แข็ง บ้านพี่
บอก
ใครหมด
ไปเอามา
เออ ไปเอามาช่องแข็ง โอ้เกิดใช้ง่ายแต่ว่าวันนี้
อืม
เออ เดี๋ยว โอ้ย อย่าแตกนะ รู้สึกหน้าฉันจะเป็นรอยเหมือน
เรา
จับพุ่งไปสิ
ต้องไปสั่งญี่ปุ่นมันถูกใจแล้ว
เขาเห็นไอ้เพื่อนมันแชร์
สั่งอะไรนะ จ๋าอะไรคะ
แค่อะไร
ค่ะ
พี่เนกไอ้วิตามินบาบัวนะเห็นไหม เนกอุ้ยเอฟอะไรนักหนาตัวอ้วน ก็เห็นไอ้นุ่นมันแชร์ก็เลยเข้าไปดูเนาะ
ร้อนนะ ดูเจ๊นันเรานะคะ วันนี้ชุดแบบปังมากค่ะ แบบไป CF ร้านเดียวกันกับสาวนุ่นแน่เลย
เกือบผูก 59 บาทไม่คนละร้าน
บอ
อันนี้ CF มาจากไหน
59 บาท
จากไหน
สำหรับผูก
เอาต้องล้างก่อนนะ ต้องไปล้างก่อนนะ ดู กุ้งมานะคะ กุ้ง เอาไปล้าง ใครอยากกิน
อยากกินเอาไปล้าง
ว่าล้างอ่ะ
ไปล้าง
อู้ อยากกินก็ไปล้าง
ไป ล้าง
เลยอยากกินก็ไปล้าง
ว่านุ่นไม่ได้อยากกินสักหน่อย
เออ
เดี๋ยวย่างเนื่องจากว่าเสียนกนะคะ ถูก ก็เลยซื้อครึ่งหนึ่ง
ถูกตรงไหนวะ
ได้คนไหนวะ
ก็เนื้อย่าง4 กิโลโอ้2 กิโล ใช่ไหม พี่ทอนให้เอง700เองซื้อนี่100
แม่บวชสุกยัง
สุกแล้ว
ปลาสุกแล้วลูก เอาจมครับ เอาอะไรคะ
เอาตะเกียบเกียบอีกไหมนะ
เอานี่นะ โอเค
นี่จะบอก
เดี๋ยวดูเล่าความฝันนะคะ แม่ งวดนี้ถูกไหมคะ ทำไมจะไม่ถูก
เศร้าแล้วขอเศร้าแล้ว
มันงวดนี้หมดหลายไหมคะ
โบค่ะ โบไลปันไดดอก
พุดา
หมด1,000พอดี
สาวนนท์หมด 1,000
โอ้ย ปัดตัดมันเคยซื้อหมดเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่ ปกติ200 260
โอ้724อ่ะ250คูณ250ต่อ2
เชื่อใครของร้านสิบคุณของร้าน
ไม่ได้ซื้อกับพี่
เกือบคูณ200คูณ200 คือจะเป็น 150คูณ50
เอานี่ตะกี้ออกลูก
คุณได้ความมั่นใจมาแต่ไหน
ฝันถึงยายเหรอ
เราตีว่ายังไง
เขาฝันเลขห้องมันเป็นแบบแกเข้าโรงพยาบาลแล้วทีนี้เขาฝันว่าเห็นห้อง้ที่น้องเต็มเลยเขาว่าจะ
โอ อันนี้ไหม
อ้าวแล้วตะเกียบหมูอ่ะ
ถามแม่แล้วว่าเลขห้องเลขที่น้องเลขอะไร
ตะเกียบอยู่นี่ไงแม่กีบอยู่เนี่ย
แม่ว่า56ถามตอนหวยออก
แม่ไม่มีตะเกียบ
เออ อ่ะ
เขาว่า
นี่ไงตะเกียบ
เออเอาออกมาลูกเอาออกมาโอ้ยแม่ไม่เห็นเนาะเอาย่างโอนเอาขึ้นมาย่างลูก
อะไรคือกุ้ง
เอากุ้งขึ้นมาย่างสิครับได้ที่โอ้ยพอบานใจกาดมันประจักขวมเลย
แม่ไม่เห็นตะเกียบเห็นอยู่ในถุงมาตั้งนาน
เอ อ จับลวดมันสิเป็นยัง เอามาพี่
อะไร
เอามือจับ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 เลี่ยง
ถึงเวลาตัดผมแล้ว
ยังไม่ว่างครับวิ่งดินอยู่ ไปวิ่งดินที่โน่นมี FC ไหม
ไม่
โอ้
ไม่มี
ไม่มีเลยบ่
มีบ้าน มีบ้านสี่ห้าหลัง
มีบ้านสี่ห้าหลัง ถ้าไอ้นันไปเขาล็อบแท้ๆเลยตรงนั้น <laughs> โอ้ยังไกล แล้วเข้าไปปุ๊บหมู่บ้านเนื้อเองเข้าใจไหมเหมือนกับว่า เข้าไปปุ๊บหมู่บ้าน ลับเลอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ลับเล
ไม่เท่าทางที่เรามาหรอกนะเออนะที่เราเข้าตอนเช้าอ่ะอันนั้นรับเลยจริงๆอะปองรถลุกดังมา
เหรอ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศกินเนื้อย่างนะคะ
เราจะมาหาเจอ ไอพี่ส่ง location ก็
ลดหุ่นค่ะลดหุ่น
รีบอยู่ค่ะคอยกินรีบกินแล้วคอยกินเนี่ย
แกโทรมาถามเลย
ดูหน้าคนรีบนะ
หาทางเข้าเจอไหม
แล้วสาวให้พ่อ โอ้เขาตอด เขาไม่มีตังค์ไงเขาโชว์แบบเบอร์ปุ๊บให้โทรกลับเนี่ย อันนี้ก็ต่อให้ก่อนค่ะ อ่ะเราต่อให้ก่อนนะคะ
หมดแล้ว
<laughs> ไม่เน้นเนื้อหมักเยอะนะเน้นแต่มัน เพราะว่าคนอ้วนไปซื้อนะคะ
ปลาสุกยัง
ปลาสุกแล้วยัง
ยังมันยังแข็งๆอยู่
มันยังแข็งอยู่เลย
เอามาข้างในแบบนี้ไงมันแข็งมันจะเสีย
โอ้นี่ก็จะเป็นกุ้งนะ
พ่อไม่มีปูหัดที่โอ้โห
น้ำอะไรเลย
โอ้โห เอาอะไร ใช้ง่ายใช่ปะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะตัง
โอนฉันโอนฉันเป็นคนรวย
เดี๋ยวฉันไปนะโอ้เราจะไปหา
ไปจริงๆใช่ไหม
อ้าวก็แกมาสุรินทร์อีกแล้วนะ
ใคร
ใช่
แกมาถ่ายที่นั่นไงที่เกลือบอกอ่ะ ใช่ไหม
ใครมาคือ หาใคร
เออนี่ไงไอพี่แม่
ใคร
เออมันเจ็บห่วย ครับเนี่ยเขาให้แกะให้รู้ไหมที่เอาเก็บมาให้ใส่จานเนี่ย
เอาจานอะไรมาใส่เปลือกดิ
ถุง มันเยอะ
พักไว้ในนี้ก่อน เอาพักไว้ในนี้ก่อน น้ำมันเย็น
ตัวกินกุ้ง
เราไม่ต้องซื้อที่ปอกมาแล้วนะพี่
พี่ว่างั้นแหละเครื่องปอกกุ้งมีไหมเฮ้ยเนาะ แบบเครื่องแกะกุ้งเดี๋ยวนะ
เราจ้างคนมาแกะเนาะ
พี่เขาไม่ชอบกินกุ้งย่างเขาชอบกินกุ้งต้ม
ไม่ มันคาว กุ้งมันน็อก ข้าวเดียวเบิร์ดย่างแล้วนั่นน่ะ <laughs> เล่นเองกำเอง <laughs>
ซื้อเบคอนมานั่งดูแน่เลยอ่ะ
แล้วใครบอกให้ซื้อ
เฮ้ยจะย่างสักทีอ่ะ ไม่มีซีดอ่ะ
ชีจิวันเจนันยังไปเอาเอง
บ่ไป
เฮ้ยมันไม่ใส่ไหม
อะไรไม่มี อะไรนะ
มันมีที่ใส่ไหม เนี่ยเบคอนเนี่ย
ก็เขามีจะบอก
ลูกกระทะมันมีที่ใส่ไหม
แม่หมดแล้ว
อะไร
เอียงหูไป ไม่เขาจะหอมแก้ม
มันจะ
รังเกียจเขาหรือไงตัวเองรังเกียจเขาเหรอ ตัวเองรังเกียจเขาเหรอ
เอียเหม็นนะ อุ้ย
ตุ๊กแก
อันนี้ของนุ่น
<laughs>
เดินมาเฮ้ยมันเดินมาอุ้ย
อุ้ย
ตุ๊กแก
ของนุ่น อย่าเอา
มานี่แม่ให้ใส่มาให้นุ่นใส่ให้
แม่ข้าวโพดหมดยัง
มานุ่น นุ่นใส่ให้
นุ่นพาโพดหมดยัง เอาใส่ให้น้องนี่
ฮัลโหลจ้ะ
คลิปนี้ก็ อิ่มแล้วนะคะทุกคน
หายไปไหนแล้ว
ต้องพูดว่าไง
ประวัติศาสตร์
หมดแล้ว
กุ้งไม่หมด
บอกนะ
เงินแลกกับส้ม
กินไหม กินไหม
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่อง
ไม่กิน
<laughs> โบสายลุย
ไม่แล้ว อาจารย์มาใส่ให้
สวัสดีค่ะ